โหดเกินไปไง
โดนไปนะคิดว่าแบบว่าตายหนึ่งแล้วนิ่มๆแล้วอะ
ตายหนึ่งนิ่มๆแล้วเก็บแน่นอนเก็บสี่แน่นอนตั้งแต่ช็อตนอนสามแล้วเก็บสี่แน่นอน เฮ้ยวินวอล์ก
ว่าย
เอาอีกแล้วกูโดนวินวอล์ก
ไปหนึ่งทีไป
กูโดนวินวอล์กอีกแล้วกูโดนปุ๊บ
ไปหนึ่งที เฮ้ยมันยัดเข้าไปเลยเหรอไอ้เชี่ย
เฮ้ย กูยัดเข้ามา
นี่เหรอ
มันเดินยัดเข้าไปเลยไอ้เหี้ย
เลยยัดเข้ามาเลยยัดเข้ามาเลยนะ ยัดเข้ามาเลย ตีฟรีฟรี
ฝากรอยแผลว่ะแตกฝากรอยแผลมีหัวหมูป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มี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 
จี้ให้ เฮ้ย
ตีทิ้งตีขว้างตีทิ้งตี
เรียบร้อย
ยังมีบูนป่ะน่ะ
ขว้าง ไม่ได้
ไล่ใครอะ
ไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อสองคนนั่นแหละ ไฟฉายในมือถือไว้ทำอะไรวะเวลาเจอวินวอล์กเขาคงงงว่ะ
มาเลย เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
เอ้า <laughs>
โคตรเหลือเชื่อเลย
เล่นไม่เป็น เอาไว้เอาไว้เทรดให้พี่มิงกี้
เอ็นดู
เอาเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ทะลึ่งใหญ่แล้วแบกตีไอ้นี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว นี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ไม่มีสาวขาว
จะพังเครื่อง
เอาเลยเหรอ
กูดึงเลยแล้วกูไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเท่านั้นแหละ อืม
พี่มิง ไม่ไหวอ่ะรู้สึก เล่นไฟฉายไม่เป็นเอ้ามาเดี๋ยวบอกให้ วนวนวน โห
ลง อีกแล้วเหรอ
มีพ็อปมันมีพ็อป
โอ้ เมื่อไหร่จะได้ ไอ้นี่คืนสักทีอะ แต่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  ระวัง
ใจยากนะ
สวย
เอ้าไม่ใจยากเหรอ
น่าจะหลุดน่าจะหลุดน่าจะหลุดมีมีแทงอยู่
หรือว่าหลุด โอเคโอเค ไม่หลุด
ไอ้เหี้ยไม่หลุดเหรอโอ้ ไม่มีแทงนะ
เอาแบงค์ล้มด้วยนะเนี่ยแบงค์ล้มด้วยนะเนี่ย พี่เอก
แย่แล้ว
หมดอย่างนี้หมดอย่างนี้หมดตี
นี่แย่แล้ว ขอไปก่อน
อีกแล้วเหรอภาพเดิมๆ
ฉีกไปก่อนคนละฝั่งมิงกี้เดี๋ยวพี่ฉีกฉีกไปฉีกฉีกเดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้ให้มิงกี้ไปหาแบงค์มิงกี้ไปหาแบงค์
<laughs> ภาพจำว่ะ
มิงกี้ไปหาแบงค์เดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้ให้เอออุ้มจังมันไปหาแบงค์เลยไปหาแบงค์เลยไปหาแบงค์เลยอะไรพี่เดี๋ยวพี่ดึงไปขวากลางไปขวาล่างให้ไปขวาบนให้
อ่ะ
กลับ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 
แท็ก
ถ้าถ้าถ้าฮิวไม่ทันไม่เป็นไรนะ
โดดหน้าต่างได้นะ โดดหน้าต่างโดดหน้าต่าง
เดี๋ยวย่าไปฮิวตัวเองเลยกระเป๋าอยู่ไหน
ระวังตีไกลนะ เอ้ยเชี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีมีวางไว้ตรงไหนไม่รู้
สวย
โอ้ ไปไปไปฮิวไปฮิวเตย่าขึ้น
เฮ้ย
แล้วเตย่าบอกไล่ต่อกลับไปหาเตย่าแล้ว
นี่กลับมาแล้วไม่มันมันไล่พี่มิงต่อ
เฮ้ยเตย่าบอกว่ากลับมาอุ้มก็เลยไม่ได้ไป
อ่า เอากระเป๋ากระเป๋าอยู่ตรงเนี้ย คิวได้ประมาณห้าที
มาแล้วเมื่อกี้ ไปบ้านฟ้าเลย
แล้วผักกลางแบบให้
อยู่กับพี่บ้านฟ้า หามิงกี้ไม่ไล่ไม่เอาอ่ะ
ใช่ตรงที่แท้ตายอ่ะ
เจอพี่มิกกี้มั้งนะ
ต้องฮิวก่อนคนหนึ่งว่ะ
พี่เอกอยู่ไหน
กำลังวิ่งไป ตบเตย่า
ไม่ตัวถลายเลยพี่มิกกี้เมื่อกี้เนี่ย ตัวสไลเดอร์เลยอะ
แบงค์อยู่ไหนกลางแมปเหรอ
ไปช่วยให้กำลังกำลังเนียนเนียนไปช่วยกำลังเนียนไปช่วย
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเล่นคนเดียวเถอะไอ้สัตว์แบงค์ไปซ้ำกลางแมปได้นะล่างมาเล่นมันฟ้าให้
โอ้ ได้
ไอ้เหี้ย
ตีฟรีเปล่า ไม่ตี อ่ะจะตีฟรีไหม กำลังวิ่งไปซ้าย เห็นพี่เอกปะ
เห็นมาดิบ้านฟ้าปั่นเลย
เออ
อยู่กับพี่บ้านฟ้า
มุนวอล์กเอ้ยมุนวอล์ก
พี่ลูกแข็งวะ ทันเหรอ
โอ้
เล่นแมทเทพให้สายกลางไม่เอาทิ้งบุยบุย
ครับ
บุยบุยตุยตุย
มาพี่มิ้ง
ไปกลางแมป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 
พี่มิ้ง
กับพี่เป้ากับพี่เป้ากับพี่เป้า
หาพี่เอกปะ
ปั่นเลย
พี่มิ้งไปปั่นเครื่องซ้ายบนก็ได้เดี๋ยว หาเครื่องบนปั่นเลยเดี๋ยวแบงค์ไปหา
เล่นให้บ้านฟ้า ไม่เอา
รู้สึกแบบว่า
ไปแล้วไม่เอา
เล่นเล่นไม่ได้ไม่มีไม่ไม่ได้ถือพยาบาลอ่ะ
ทิ้งไปบ้านฟ้ามั้ง <laughs> มีเงี้ยเหรอเครื่องไม่แรงเจอพี่มิ้งนี่แน่เลย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเคโอเคโอเคปั่นกลางแมปให้ เชี่ยหน้าเอาบูนมาชิบหายเลยตอนนี้
ไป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 กลับไปกลางแมปกลับไปกลางแมป
เนี่ยบังให้ทุกที
ตีฟรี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 
ไม่ได้ไม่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 ได้อยู่
กลัวไป
เอ้ยอยู่กับพี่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 
พี่พี่ปัน
โอเคโอเค
อะไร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  อะไร อะไร
กลางแมปได้แปดสิบ
พี่มามาไม้ข้างข้างข้างเนินอะกลางแมป
อ่าอ่าอ่ารู้เรื่อง
อะไรอะไรอะไร ร่างกายก็ได้เยอะนะอะไรอะไรวันนี้มาวันนี้มา
เดี๋ยวกลางแมปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแบงค์ไปฮิวกับพี่มิ้งก่อนพี่มิ้งอยู่ไหนวะ
วันนี้มา ได้เอ้ยไม่ไปกลางแมปไปกลางแมปแบงค์
โอเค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 รู้เรื่อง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 ไล่มาไล่ไล่แบงค์มาไล่แบงค์มาไล่แบงค์มา
ทิ้งแล้วบอกนะทิ้งแล้วบอกนะ
ได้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 
มาพี่บ้านฟ้า
ไม้แมนเทพไปแล้วโอเคโอเคไม้แมนเทพไปแล้วนะ
มึงทำไม มึงทำไมเออมึงทำไมมึงมาดิ มึงทำไมอ่ะ
พี่สยาพี่มิกกี้อยู่ไหน
ร่างกลางได้เยอะร่างกลางได้เยอะร่างกลางได้เยอะ เอ
แบงค์ไปฮิวกับพี่มิกกี้ขวาบนก่อน
้ยโซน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 เครื่องเครื่องล่างฮิวกันเลยฮิวกันเลยฮิวกันเลย
พี่มิงอยู่ขวาขวาขวาบน
อ่า
โซนเครื่อง
ขวาบน
กำลัง
ล่างโซน
ขวาบน
กำลังไปฮิว
เครื่องล่าง ทำไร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 น้อง ทำไรจ๊ะ เอ้ยเดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมอันแน่แน่
เครื่องนะ
หลายกา หลายกานะจ๊ะต้องเล่นไม้บ้านฟ้าแล้วว่า
เล่นเลยพี่
ทับเลยยิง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  เดี๋ยวรากไปขวาร่างแม่เทพ มาตามร่างกลางได้นะ
ได้เลย
อยู่กับพี่บ้านอยู่กับพี่บ้านฟ้า
เอางี้ อ่ะพี่มิกพี่มิกปั่นไปเดี๋ยวแบงค์ดูดูจาก ดูจากกลางแมปให้
พังเครื่องพังเครื่องพังเครื่องร่างกลางพังเครื่องร่างกลาง แม่เทพเล่นไปยังแม่เทพกลับไปกลับไปไปขวากลางไปขวากลาง
ไปไปไปพี่มิกวิ่งวิ่งขึ้นขวาบนไปเลย
โอเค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 แบงค์คอยแบงค์แบงค์เออแบงค์คอยดูไว้
อยู่กับแบงค์อยู่กับแบงค์แมทเทพ อ่าอ่าอยู่กับแบงค์แมทเทพอยู่กับแบงค์แมทเทพกลับไปหาพี่เอกกลับไปหาพี่เอกกลับไปหาพี่เอก
พี่ปั่น อ่าอ่า เอาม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 าอยู่กับพี่บ้านฟ้าอยู่กับพี่บ้านฟ้า ฉีกฉีกมาซ้ายแล้ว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 น่าจะล้ม
อ่าโดดโดดแมทเทพไปมันมี safe zone เหลืออยู่ก้อนเดียวเลยฝั่งซ้ายอ่ะ
ไม่ได้แล้วน่าจะล้มกูตายยากไปก่อนช็อตเนี่ย มาดิมามาดิมามาดิมา
มาซ้ำมาซ้ำร่างกลางให้มาซ้ำร่างกลางให้อ่า
อยู่กับพี่นะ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 
วิ่งมาซ้ำร่างกลางให้
เฮ้ยเฮียงกไม้ไปว่าเอกงกไม้ไปว่าเอก อ่ะโอ้ยเฮีย
เดี๋ยวรอดึงให้เดี๋ยวรอเดี๋ยวดึงให้เลยเดี๋ยวดึงให้เลยเดี๋ยวดึงให้เลย
พี่มิงปั่นอยู่บ้านใหญ่หกสิบ
เฮ้ยเดินลงไปล่างกลางเดินลงไปล่างกลางเดินลงไปล่างกลาง เล่นต่อให้น้อง
ให้มันเห็นสองเลยดีกว่าให้พี่มิกกี้ปั่นไป
ได้ ป๊อปป๊อปป๊อปเครื่องล่างกลางป๊อปเครื่องล่างกลาง
พี่มิงปั่นจะเสร็จแล้ว
น่าจะเดินไปอ่ะ
พี่มิกระวังนะ
ไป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  สวยสวย
สวย ถ้าโนวันพี่มิกก็ลาก่อนเลยเอ้ยไม่ชื่อไม่มีว่ะ
สวยสวย
แต่เปิดสายกลางให้นะ
ตีใคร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 น้อง
ได้พี่มิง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 
ไลมิงกี้ไลมิงกี้ เปิดสายกลางเหรอ
สายกลางกำลังเปิด
มิงกี้วิ่งเข้ามาในโรงงานได้นะพี่บล็อกให้ได้ทีหนึ่งอะ
ใช่ใช่ใช่สายกลางกำลังเปิด
โดดเลยวิ่งไปเลยยาวๆวิ่งออกสายกลางไปเลยนะออกสายกลางไปเลย
ห้าสิบ หกสิบ
ไป
เดี๋ยวแบงค์เปิดเสร็จไปเลยแล้วแบงค์ไปรับ
เปิดไปเลยนะแบงค์
อ่าอ่าอ่า
ตามมาแล้ว
โอ้ว่ะ
เอ้าชิปหายละ
ตีมันได้
เอ้ย
ตีมัน
ทำมาหลบมุมวะ เอา
สวย พี่เอกละพี่เอกกูละทีเนี้ย
พี่ไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้ฮิวกันฮิวกันไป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 
พี่เอกกูละ
ฮิวกันไปฮิวกันไป ลากมาเล่นบ้านฟ้า
กำลังฮิวกำลังฮิวกำลังฮิว เดี๋ยวแบงค์ไปรับ
คิวเสร็จป่ะ
ฮิวเสร็จฮิวเสร็จแบงค์ฮิวเสร็จกำลังไปรับ
กำลังวิ่งไปเข้าแมททึบ
ให้แบงค์เข้าทางไหน
ซ้ายล่าง
โอเคฟิก จะแซงปะ
แซงอะไรแซงอะไรแซงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนบล็อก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 สวยดึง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 
วิ่งซ้ายยากปะ วกไหมวกเลยไหมสวย สว ย
<chuckles> เสียตัวฟรีอีกแล้วนะ <chuckles> โอ้ยเหี้ยแหม ไม่ได้เล่นมาแล้วสองเกม
ไม่ใช่
ไม่เอาแล้วพี่มิ้งไม่เอาแล้วไฟฉายไม่เทรดแล้ววันนี้ก็คือแบบว่าลงมาจากเสาอะไม่รู้ว่าจะทำควยอะไรเพราะไม่มีไม่มีไม่มีไฟ
ก็ถือไฟฉายถือไฟฉายกับวินมองโอ้ห้าพันชั่วโมงว่ะเคยเลิกคนเนี่ย